วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการเสนอเรื่องพร้อมความเห็นในที่ประชุมกกต.เพื่อพิจารณากรณีมีการยื่นร้องให้กกต.ตรวจสอบนโยบายหาเสียงกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยว่าเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้และหลอกลวงให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครตามมาตรา 73 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.พุทธศักราช 2561 หรือไม่ โดยที่ประชุมกกต.ได้พิจารณาและมีมติตามที่สำนักงานเสนอว่าไม่ควรรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย เนื่องจากกรณีดังกล่าวเป็นนโยบายที่พรรคการเมืองใช้หาเสียงเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้ว จึงไม่อยู่ในข่ายฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง จึงมีมติยกคำร้อง นอกจากนี้ก่อนการเลือกตั้งนโยบายดังกล่าวตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ ขณะเดียวกันสำนักงานกกต.ก็มีหนังสือแจ้งให้พรรคเพื่อไทยทำการชี้แจงที่มาของวงเงินที่จะใช้ ความคุ้มค่าประโยชน์และความเสี่ยงของการดำเนินโครงการตามที่มาตรา 57 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองกำหนดท่ามกลางกระแสเรียกร้องให้กกต.ดำเนินการตรวจสอบความเป็นไปได้ของนโยบายและเปิดเผยให้ประชาชนทราบ